มารับตังค์ครับ
200
ทำไมได้ตอนนี้วะ
ผมบอกว่างานนี้เราจะรวยไง
ทำไมได้แค่200ครับ
ระบบมันเป็นอย่างนี้
โอ้โหถ้าระบบเป็นอย่างนี้ ผมไม่ตัดป้ายเลย
ไม่พอใจนะไปตัดไฟดิ
อ้าว คุณรู้อย่างนี้ คุณกำลังจะสูญเสียอะไรไปหนึ่งอย่างคุณรู้ไหม
อะไร
ผมระดับซุปเปอร์สตาร์ แต่ว่าแต่หนังไทยเลยหนังฮอลลีวูดกูก็ได้ โอเคมึงบอกบทมาเดี๋ยวจะนั่งดู ดีใจ ดีใจมาก ดีใจที่สุด ดีใจสุด เสียใจ เสียใจมาก เสียใจที่สุด เสียใจที่สุด โอ้ย โหดมาก
อย่าทำอย่างนี้
โหดที่สุดมันไม่ถูกโหดสุดที่จะตายตัวลูกชายตัวตาย